มาดูประเด็นซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาหนึ่งในบ้านเรานะคะนั่นก็คือจำนวนของผู้ต้องขังในเรือนจำค่อนข้างจะสูงนะบ้านเราแล้วก็ตามมาด้วยปัญหาแออัดนะคะสูงขนาดไหนอาจจะต้องเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนของเรานี่สูงที่สุดในอาเซียนค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะแล้วส่วนใหญ่ผู้ต้องขังเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซะ70%ทีเดียวแล้วก็มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะอีกปัญหาหนึ่งก็คือนักโทษที่เป็นผู้ยากไร้ค่ะเขาบอกว่าบางทีทำผิดเนี่ยนะคะต้องจ่ายค่าปรับไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยอมติดคุกดีกว่าซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลายๆปัจจัยรวมกันนะคะเดี๋ยววันนี้ Special Report ค่ะเรามีสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับจากการสำรวจจำนวนผู้ต้องขังล่าสุดของกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งพบว่าประเทศไทยมีผู้ต้องขังมากกว่า 322,000 กว่าคนแล้วครับซึ่งเป็นตัวเลขที่หลายคนให้ความกังวลเป็นอย่างยิ่งครับ โดยมีการจำแนกผู้ต้องขังไว้ดังนี้ครับเป็นผู้ต้องขังชายจำนวน 275,742 คนเป็นหญิง 46,457 คนกรมราชทัณฑ์สรุปตัวเลขนักโทษที่ต้องโทษประหารชีวิตณเดือนตุลาคมปีนี้จำนวน 609 รายเป็นชาย 561 รายเป็นหญิง 48 รายแม้ปัจจุบันไม่มีโทษประหารชีวิตแล้วก็ตามขณะที่หลายเรือนจำกำลังมีปัญหาผู้ต้องขังล้นเรือนจำและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นครับ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเกี่ยวกับมาตรการดูแลผู้ต้องขังรวมถึงการให้ความช่วยเหลือด้านกระบวนการยุติธรรมกับประชาชนทั่วไปด้วยไปฟังจากการสัมภาษณ์นี้ครับ
พูดถึงกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้ดูแลหน่วยที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
ครับ
ต้องเท้าความนี้เช่นตำรวจอัยการศาล
ครับ ครับ
นะจะไม่ได้อยู่
ครับ
กระทรวงยุติธรรมก็จะรับพวกปลายทางคือ ราชทัณฑ์พินิจคุ้มครองพุทธคือหลังจากที่ศาลสั่งแล้วถึงมาดำเนินการใช่ไหมมันเป็นปลายทาง
ครับ อ่า ครับ อืม
แต่ว่าไอ้กระบวนการ การช่วยเหลือทางยุติธรรมเนี่ย มันมาฝากไว้ที่กระทรวงยุติธรรม
ที่ท่านได้สำรวจผู้ต้องขังโทษเบาสำรวจมาก็เกือบ 60,000นะฮะ
ตอนนี้กลับ มา ตอนนี้ 95,000 คนนะที่อยู่ในกรอบนะแต่ทั้งตุซานี่เหลือ10,000
ครับ
กว่าเพราะว่ามันติดเงื่อนไขไง
อืม
เงื่อนไขเช่นพรบยาเสพติดเนี่ยมันจะมีปัญหา
ครับครับไม่ได้
ผมบอกเขาแล้วว่าคุณอย่ามองที่ประชาชนผิดหรือถูก
ครับ
คนละประเด็นกับการช่วยเหลือ ราษฎรประชาชนเราเนี่ยหลายคน ผมเด็กบ้านนอกไงผมจะรู้ดีว่า ถ้าลองคิดดูว่า ประชาชนที่ ถูกกล่าวหา แล้วต้องประกันตัวเช่นเงินประกัน10,000 20,000ก็ตามเนี่ย คุณคิดว่าคนหาเช้ากินค่ำเขาจะมีไหม มันไม่มีหรอกพวกนี้ก็ตกติดคุกแทนเงินประกัน มันถึงมีคำว่าคนรวยคนจนติดคุกคนรวยนอนบ้านเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยด้วยความที่ฐานะความเหลื่อมล้ำอะไรนะ คือคนที่ประกันตัวไม่ว่าคนจนคนรวยไม่ได้หมายความว่าจะถูกหรือผิดนั่นอีกขั้นหนึ่งภาษาไม่ตัดสินแต่เขาทุกคนจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว เพราะการเข้ามาของหัวหน้าครอบครัว บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อแม่ไม่มีเงินประกันตัวแล้วชีวิตครอบครัวจะอยู่ไง การทำความผิดทุกคนเกิดได้นะแม้กระทั่งท่านแม้กระทั่ง คนมีฐานะร่ำรวยหรือคนขี่สามล้ออาจจะโดนโทษเหมือนกันก็ได้แต่คนขี่สามล้อนี่แย่กว่านะไม่มีเงินประกันตัวแล้วครอบครัวก็จะอยู่ยังไง นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับกระทรวงยุติธรรมว่าให้คุณต้องดูแลเรื่องนี้หมดเมื่อเราก็เริ่มสำรวจว่าใครคือแล้วประชาชนไม่รู้ หลายคนนี่ไม่รู้นะว่ามันมีเงินกองทุนยุติธรรมที่ช่วยเหลือเงินประกัน ทุกคนนี้เขาไม่รู้เขาไม่รู้จะขอไงแล้วไม่รู้ด้วยรู้แล้วก็ไม่รู้จะขอไง ด้วยความการที่ราชการมันเข้าไม่ถึงนี่ผมบอกเขาแรกมันถึงต้องกระจายลงไปอย่างนี้ สำรวจแล้วแต่มันก็ติดเงื่อนไขมันก็พรบยาพออะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้นี่ผมกำลังจะเชิญ
ก็ได้อยู่ประมาณหมื่นกว่านะครับ
หมื่นกว่าคนแล้วก็ต้องสำรวจดิเพราะว่าโทษเนี่ยมันอย่างต่ำ3 ปี 5 ปีไหมอะไรเงี้ยนะแล้วก็ความประพฤติด้วย และท้ายสุดมันคือคนค้ำประกันไงเห็นไหม
เมื่อมาดูความผิดของผู้ต้องขังอย่างพบว่าความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสูงที่สุดครับ โดยสูงที่สุดคือความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดรองมาความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ความผิดเกี่ยวกับชีวิตความผิดเกี่ยวกับเพศความผิดร่างกายพยานอันตรายต่อประชาชนและอื่นๆครับ โดยพบว่าสาเหตุหนึ่งที่มีผู้ตกเป็นจำเลยในคดีอาญาเนื่องจากไม่มีความรู้ทางกฎหมายและก็ไม่มีเงินไปว่าจ้างทนายซึ่งปัจจุบันกระทรวงยุติธรรมได้กระจายความช่วยเหลือไปที่ยุติธรรมจังหวัดรวมถึงทุกจังหวัดก็มีศูนย์ดำรงธรรมขอให้คำปรึกษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายวันนี้สวัสดีครับ